ในปี 2006 เรือสำราญสตาร์ปรินเซสขนาด 100,000 ตัน ยาว 290 เมตร ออกจากแกรนด์แคนยอนมุ่งหน้าจาเมกา วิ่งด้วยความเร็ว 18 นอต ช่วงเวลาตี 3 เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย จป. ได้เดินตรวจปกติ แต่มีคนออกไปสูบบุหรี่ที่ระเบียง แล้วโยนก้นบุหรี่ไปติดผ้าขนหนูที่วางไว้บนเก้าอี้ ผู้โดยสารในห้องพักตกใจ วิ่งไปกดปุ่มสัญญาณฉุกเฉินบนทางเดิน สัญญาณขึ้นไปดังบนสะพานเดินเรือ นายยามบนสะพานแจ้งกัปตันและเรียกลูกเรือทั้งหมด ควันเข้าไปท่วมห้องโดยสารและทางเดิน สปริงเกอร์น้ำก็ทำงานตามจุดที่ควันไปถึง กัปตันขึ้นมาบนสะพานสั่งให้เรือหมุนไปตามทิศทางลม เพื่อให้ควันพัดออกนอกตัวเรือ ต้นเรือปิดประตูกันไฟและพัดลมระบายอากาศทั้งหมด สั่งลูกเรือหย่อนเรือช่วยชีวิตลงขนานข้างกาบ จากนั้นกัปตันกดสัญญาณเหตุฉุกเฉิน ให้ผู้โดยสารทั้งลำไปรวมตัวที่เรือช่วยชีวิต พร้อมสละเรือใหญ่ สั่งลูกเรือสวมชุดผจญเพลิง เข้าไปฉีดน้ำอีก 8 สายในชั้นต่างๆ เรือก็เอียงมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากฉีดน้ำเป็นจำนวนมาก ปั๊มน้ำไม่ทัน ผ่านไป 2 ชั่วโมงไฟก็ดับลง เรือวิ่งต่อไปจาเมกา ผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดปลอดภัย หลังจากการสอบสวน เกิดจากผู้โดยสารสูบบุหรี่ และปลิวมาติดผ้าบนระเบียง บริเวณนั้นไม่มีเครื่องตรวจจับควันและสปริงเกอร์น้ำ มีเฉพาะในห้องพักผู้โดยสาร ในเรือรุ่นใหม่ๆ ก็จะติดอุปกรณ์เหล่านี้ไว้ที่ระเบียงด้วย ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรือสตาร์ปรินเซสก็ต้องชื่นชมกัปตันและลูกเรือทั้งหมดที่จัดการกับสถานการณ์ได้ดี ไม่มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต